นะคะพี่รุ่นนี้ค่ะ เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหน้านะจะแต่งเป็นลูกไม้แบบนี้ค่ะ พี่เนื้อสวยมากๆนะงานเกรดขายส่งนะคะ พี่ซับในตรงด้านหน้าลูกไม้ให้อย่างดีเลย ตัวนี้งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้สีเดียวกับตัวลูกไม้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลย ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากค่ะ พี่ซับในตรงลูกไม้ด้านหน้าตรงนี้อย่างดีเลยพี่บอกเลยงานตรงนี้คุ้มมากๆ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ พี่ด้านหลังไม่มีซับในนะ ส่วนด้านหน้าลูกไม้เนื้อดีค่ะ มีซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวชุด 40 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะจากปกติ3ถ้วนนะ บอกเลยงานลินินผสมฝ้ายนะคะ วันนี้ขอให้พี่แค่ 249 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 249สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะตัวนี้นะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะ ให้โปรพี่พิเศษแค่ 249 บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ สีเขียวอมฟ้านะคะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่เก็บได้เก็บเลย สีดำนะคะ พี่ตัวนี้ใส่ได้ตลอดเลยงานป้ายอย่างดีนะพี่ตัวเมื่อกี้ป้ายหลุดนะคะ ลูกค้าแต่เป็นงานป้ายอย่างดีงานเก็บขายตรงเลย สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินลินินผสมฝ้ายลูกไม้อย่างดีเลย บอกเลยคุ้มมากๆ 249 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะหนูให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่อง 249 เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่ลูกไม้เนื้อดีแบบนี้เลยซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีงานเกรดขายส่งผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่บอกเลยคุ้มมากๆตัวนี้หนูให้โปรแค่ 249 เท่านั้นอกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 หน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่มีส้มเดียวนะพี่และดูซับในนะคะ อย่างดีสีเดียวกับตัวลูกไม้ซับในเนื้อหนาอย่างดีนะ ทุกตัวเลย สีส้มชานะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีต่อไปค่ะ พี่เก็บได้เก็บเลยสีดำนะตัวนี้นะคะ ใส่ได้ตลอดอยู่แล้วสีดำค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้อยากให้ลองเลยสวยมากๆเลยค่ะ พี่สีเขียวอมฟ้านะคะ สีนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะหนูให้โปรพี่พิเศษนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะ พี่เอาไปแค่ 249 เท่านั้น พี่ดูเนื้อลูกไม้นะและผ้าดีมากๆค่ะ เนื้อแบบนี้นะคะ พี่ 249 เท่านั้นจ้า